สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย ดิฉัน นางสาวกมลชนกตัดสาริกา หรือครูแพทค่ะ วันนี้ครูจะพามาชมฐานพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย ซึ่งภายในฐานนี้จะรวบรวมนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่วนข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามครูเข้ามาเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นนิทรรศการและแบบจำลองของโครงการฝนหลวง ซึ่งเทคโนโลยีฝนหลวงเป็นเทคนิคหรือวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการดัดแปลงสภาพอากาศ เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำฝน และบรรเทาปัญหาภัยแล้ง แก่ประสบนิกรชาวไทยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ เป็นแบบจำลองและโครงการแก้มลิง ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริ เพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยในประเทศไทย โดยใช้หลักการทางธรรมชาติ คือการกักเก็บน้ำฝนเอาไว้ เพื่อรอระยะเวลาระบายน้ำออก และยังคงใช้เป็นแนวทางการแก้ปัญหาน้ำท่วมจวบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็คือกังหันน้ำชัยพัฒนา กังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาน้ำเสีย โดยการใช้เครื่องกลเติมอากาศ โดยพระราชทานรูปแบบสิ่งประดิษฐ์แบบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูงในการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อกังหันน้ำชัยพัฒนานั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ศึกษาเรื่องการใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ และเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน เนื่องจากหญ้าแฝกมีลักษณะพิเศษหลายประการ เช่น ระบบรากยาวสานกันแน่นและช่วยอุ้มน้ำ บริเวณรากเป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์ อีกทั้งปรับตัวได้ดีกับสภาพอากาศ รวมถึงยังทนต่อโรคพืชอีกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นโครงการฝายชะลอน้ำซึ่งเป็นหลักการหนึ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ การทำฝายชะลอน้ำหมายถึงการสร้างสิ่งกีดขวาง เพื่อกั้นลำน้ำทางต้นน้ำนะคะ ให้ชะลอการไหลที่ช้าลง และขังอยู่ในพื้นที่เพื่อการดูดซึมนำไปใช้ เป็นการฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้เกิดความชุ่มชื้นมากพอ ที่จะพัฒนาเป็นป่าสมบูรณ์ได้นั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็คือโครงการไบโอดีเซล จากปัญหาราคาน้ำมันปิโตรเลียมที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจของไทย ดังนั้นจึงมีการศึกษาวิจัยและพัฒนาภายในประเทศ เช่น น้ำมันจากพืชชนิดต่างๆนะคะนำมาผลิตเพื่อทดแทนน้ำมันดีเซลเรียกว่าไบโอดีเซลนั่นเอง ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเรือใบมด ซึ่งเป็นเรือใบที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงออกแบบและทรงต่อขึ้นมาด้วยพระองค์เอง ได้จดลิขสิทธิ์เป็นสากล ต่อมาทรงพัฒนาเรือแบบต่างๆ โดยพระราชทานชื่อว่าเรือใบซุปเปอร์มด ซึ่งใช้แข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 13 ที่ประเทศไทย เมื่อปีพ.ศ. 2528 นั่นเองค่ะ ส่วนในบริเวณนี้นะคะ จะเป็นศาสตร์พระราชาทั้งหมดเนี่ย 23 ข้อ ซึ่งเป็นหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งมีความน่าสนใจมาก ที่สมควรนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานหรือชีวิตประจำวัน หากท่านใดต้องการปฏิบัติตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ท่านสามารถนำหลักการทั้งหลายเนี่ยไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่านสำหรับการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการฐานการเรียนรู้พระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย รูปแบบออนไลน์ในวันนี้ ครูหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และเกิดความสนใจในกิจกรรมสำหรับฐานแห่งนี้นะคะ หากท่านมีเวลาและสามารถเดินทางมาเรียนรู้ยังศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปขอความร่วมมือทุกท่านทำแบบสอบถามเข้าร่วมกิจกรรมนิทรรศการออนไลน์ เพื่อรับเกียรติบัตรสำหรับวันนี้ครูแพทต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.
Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow.